ส่องความหล่อ แปด ไอดอลหนุ่มแก๊ง เก้าเจ็ด line แบมแบมลั่น สองคนนี้หล่อที่สุดในเกาหลี เห็นด้วยกันรัวๆทีเดียวค่ะ หลังจากที่ไอดอลหนุ่มอย่างแบมแบมกันต์พิมุกต์หรือแบมแบม ก็อตเซเว่น ศิลปินเคป๊อปสัญชาติไทยที่ได้ไปปรากฏตัวในรายการ Boy Detective Kim Ji Woong ในฐานะแขกรับเชิญเมื่อวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมา นอกจากจะโชว์ออร่าความหล่อในรายการแล้ว ก็ยังมีคำถามที่พาให้หลายคนกรี๊ดกันสุดๆ หลังจากที่แบมแบมถูกถามว่าชาวเกาหลีคนไหนที่แบมแบมเคยเจอแล้วรู้สึกว่าดูดีที่สุด ซึ่งทางด้านของแบมแบมก็ได้เอ่ยชื่อหนุ่มเกาหลีเพื่อนซี้ในแก๊ง เก้าเจ็ด line มาถึง สอง คนด้วยกันนั่นก็คือชาอึนอู ASTRO และแจฮยอน เอ็น ซี ที นั่นเอง โดยแบมแบมยังได้กล่าวเสริมอีกว่าตอนเจอชาอึนอูครั้งแรกรู้สึกเซอร์ไพรส์มาก เขาหล่อมากจริงๆ ซึ่งทั่วโลกก็ต้องยอมรับว่าเขานั้นหล่อ ส่วนอีกคนก็คือแจฮยอนครับ เรียกได้ว่าแฟนๆทุกคนต่างเห็นด้วยสุดๆ แต่ว่าแก๊ง เก้าเจ็ด line ไม่ได้มีหล่อแค่ สอง คนเท่านั้นค่ะ แก๊งนี้เขามีถึง แปด คนด้วยกัน แถมยังหล่อกันทั้งแก๊ง แต่จะมีใครกันบ้างและปังขนาดไหนมารับชมกันเลย มาเริ่มที่หนุ่มแบมแบม ก็อตเซเว่น หนุ่มไทยของเราก่อนเลยก็แล้วกันค่ะ เพราะนอกจากความน่ารักน่าหยิกของเจ้าตัวแล้ว ความหล่อเท่ก็ไม่แพ้ใคร โดยหนุ่มแบมแบมเกิดเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม ปี สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นมักเน่ไลน์ของวง ก็อตเซเว่น เป็นหนุ่มน้อยหน้าตาดีที่มีความสามารถทำหน้าที่เป็นแรปเปอร์ของวง แต่หลังจากที่เจ้าตัวได้กลายเป็นศิลปินเดี่ยว ก็ได้เห็นเขาในบทบาท vocal มากขึ้น และยังคงเป็นขวัญใจของแฟนๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียว คนต่อไปชาอึนอู ASTRO เกริ่นมาว่าหล่อที่สุดแห่งเกาหลีไปแล้วก็ต้องยกให้เขาจริงๆ สำหรับหนุ่มชาอึนอูหนึ่งในสมาชิกวง ASTRO เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่นอกจากความสามารถที่โดดเด่นทางเรื่องการร้องการเต้น ก็ยังมีทักษะด้านการแสดงที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แถมเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมากก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องหน้าตาของเขา การันตีด้วยอันดับความหล่อของเว็บต่างๆ ที่เขามักจะติดโผเป็นอันดับต้นๆเสมอ เป็นหนุ่มหล่อหน้าหวานที่ผู้ชายด้วยกันยังต้องตะลึงเลยล่ะค่ะ ต่อไปหนุ่มแจฮยอนจากวง เอ็น ซี ที ที่แบมแบมก็รับประกันความหล่อจากปากของเจ้าตัวเองโดยหนุ่มแจฮยอนเป็นหนึ่งในแก๊งเก้าเจ็ด line ที่ถูกเผยชื่อมาหลังสุด เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งเรื่องความหล่อของเขาหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นเทพบุตรอีกหนึ่งคนแห่งเกาหลีใต้ และไม่เพียงแค่ความหล่อที่ทะลุจอ แต่ความสามารถของเขาก็เกินเรื่องมากๆ ทั้งเสียงร้องที่ละมุนและการเต้นที่แข็งแรงทำให้ดึงดูดแฟนๆมาได้อย่างมากมายทีเดียว ต่อไปจองกุก บี ที เอส ตัวท็อปคนดังระดับโลกที่ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งเก้าเจ็ด line เช่นเดียวกัน โดยจองกุกนั้นเกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นหนุ่มหล่อหน้าใสที่ใครๆก็ตกหลุมรักเขา ทั้งเรื่องหน้าตาที่หล่อเหลาเอาการ ความสามารถที่ขับแน่นทั้งร้องเต้นเล่นดนตรี และเป็นมักเน่ของวง บี ที เอส ที่น่ารักน่าเอ็นดูไปหมด แต่ความเท่ก็เหลือล้นสุดๆเช่นเดียวกัน บอกเลยว่าหนุ่มคนนี้ยิ่งโตยิ่งมีเสน่ห์มากจริงๆ ต่อไปมินกยูเซเวนทีนเกิดเมื่อวันที่ หก เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ในวงทำหน้าที่เป็นแรปเปอร์ และแน่นอนว่าหนุ่มคนนี้เรื่องความหล่อเหลาก็ไม่แพ้ใคร เพราะเขาก็ถือได้ว่าเป็นภาพลักษณ์แห่งวงเซเวนทีนเลยทีเดียว ด้วยใบหน้าของเขาที่ค่อนข้างหล่อแบบคมเข้มแถมรูปร่างก็ยัง perfect เรียกได้ว่าเป็นไอดอลเคป๊อปของดีประดับวงการอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้ ต่อไปดูคยอม อีกหนึ่งในสมาชิกวงเซเวนทีน เขาเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นหนุ่มหน้าคมที่มีเสน่ห์เหลือล้นสุดๆ แถมยังมีเสียงที่ละมุนไพเราะน่าหลงใหล บวกด้วยความอารมณ์ขันเป็น happy virus ที่ใครอยู่ใกล้ๆ ก็เป็นต้องอารมณ์ดี บอกเลยว่าเขาคนนี้อยู่ที่ไหนโลกก็สดใสสุดๆ ไม่เพียงแค่นั้นความหล่อของเขาก็ไม่ใช่เล่นๆ เพราะสีหน้าแววตาในการแสดงบนเวทีก็สะกดใจคนดูได้อย่างมากมาย บอกเลยว่าถ้ารักแล้วลืมไม่ลงจริงๆ ต่อไปหนุ่มดีเอทอีกหนึ่งหนุ่มในวงเซเวนทีนเช่นเดียวกัน เป็นหนุ่มหล่อสัญชาติจีนหนึ่งเดียวในแก๊ง เก้าเจ็ด line เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นหนุ่มน้อยหน้าตาดีที่หลายๆคนก็ต้องยอมรับ เพราะเขาคนนี้ไม่ได้มีแค่ความหล่อ ความสามารถก็ยังชนะเลิศทั้งเรื่องร้องแรปและการเต้นที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ โดยเฉพาะการเต้นร่วมสมัยหรือ Contemporary Art ที่น่าสนใจและว้าวสุดๆ ใครที่ปักเมนหนุ่มดีเอทไว้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน คนสุดท้ายก็คือยูคยอมจากวง ก็อตเซเว่น ขาดคนนี้ไปไม่ได้เพราะถือได้ว่าเป็นหนุ่ม เก้าเจ็ด line ที่ถูกพูดถึงเป็นอันดับต้นๆ ด้วยภาพลักษณ์ที่โดดเด่นและความสามารถที่เปี่ยมล้นไม่แพ้ใคร เขาทำได้ทั้งเรื่องร้องและเรื่องเต้นที่น่าดึงดูดมากๆ แถมยิ่งโตออร่าความหล่อก็เฉิดฉายขึ้นเรื่อยๆ ไม่แปลกใจที่ใครก็ต่างชื่นชอบเขา ใครที่ชอบหนุ่มคนนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอน